ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมคะถ้าได้ขอบคุณมากเลยนะ กดหนึ่งแชร์ค่ะแล้วพิมพ์คำว่าสายด่วนมารัวๆเลยค่ะขอหนึ่งแชร์และพิมพ์คำว่าสายด่วนมารัวๆเลยค่ะ ขอหนึ่งแชร์และพิมพ์คำว่าสายด่วนมารัวๆเลยค่ะแม่ จำเสื้อตัวนี้ได้ไหมคะเจ้นุ๊กจะใส่จนกว่าจะแตกสามตัวค่ะเสื้อตัวนี้นะคะใครจำได้ไหมเสื้อตัวนี้เสื้อสีนี้ ถ้ามีใครจำได้นะคะเจ้นุ๊กจะใส่เสื้อตัวนี้ทุกงวด จนกว่าจะกลับมาแตกสามตัวอีกรอบหนึ่งนะคะ ชุดเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่ แจ้งเกิดเจ้นุ๊กนะคะทำให้เจ้นุ๊กมีถึงทุกวันนี้นะคะ เออทำให้เจ้นุ๊กแบบมีคนรู้จักมากขนาดนี้อ่ะแม่มาขอคนร้านหนึ่งแชร์ค่ะ ขอหนึ่งแชร์ค่ะ ขอแบบรัวๆดูดีสายด่วนเป็นไปได้ไงคนดูแบบ สองพันแปดร้อย อ่ะจริงๆคือคนดูเป็นหมื่นนะ บนล่างสาธุสาธุใครกดไลค์ใครกดแชร์ขอให้ถูกสามตัวตรงสาธุสาธุสาธุ นี้ใส่สามตัวมันเข้ายากจริงๆเนาะ เนาะดวงเนาะ งวดที่แล้วนะให้แปดหนึ่งเจ็ด นะคะงวดที่แล้วให้แปดหนึ่งเจ็ดนะคะออกหกหนึ่งแปดนะคะ ใครพร้อมแล้วกดแชร์ให้เจ้นุ๊กหน่อยจ้าขอ สองพันห้าร้อย แชร์ได้ไหมตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย แชร์ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย แชร์ค่ะนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย แชร์ค่ะมานะคะแม่แม่ทุกคนจ๋าน่ารักกันมากเร็วๆมานะคะ ใครนะคะ กดแชร์เลยค่ะกดแชร์เลยค่ะขอคนละหนึ่งแชร์จ้า มาขอคนละหนึ่งแชร์เร็วๆมา สองพันห้าร้อย แชร์ถึงหรือไม่ถึง ต้องถึงสินะคะเพราะว่าทุกคนน่ารักทุกคนคือน่ารักมากยังไงต้องถึงค่ะ สองพันห้าร้อย แชร์มา มาแม่มามามาแม่มามาแม่มามามาแม่มา มาขอบคุณจากใจจริงค่ะนะคะใครกดติดตามเพจเจ้นุ๊กนะกดติดดาวแล้วกดถูกใจกดติดดาวและกดถูกใจเพจเจ้นุ๊กนะคะเดี๋ยวเจ้นุ๊กจะมีการแจกนะคะหลวงพ่อปลดหนี้จากวัดพระธาตุวายโยให้สำหรับลูกเพจเจ้นุ๊กที่ติดตามเพจนี้ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาสายด่วน ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาจ้า ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาจ้าใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยจ้ามาเร็วๆมาเดี๋ยวให้แคปเลยตามคำสัญญาบอกว่าให้แคปคือให้แคปไม่ตอแหลมาพิมพ์คำว่าพร้อมมันแล้วขอหัวใจรัวๆหน่อยเร็ว เข้าทีวะ ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยแล้วขอหัวใจให้เจ้นุ๊กรัวๆหน่อย ขอหัวใจให้เจ้นุ๊กรัวๆหน่อยนะ ขอหัวใจให้เจ้นุ๊กรัวๆหน่อยค่ะมา หนึ่งสองสามแปด สามแปดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาแม่กลุ่มฟรียังทันนะเจ้นุ๊กยังไม่ปิดรับนะคะกลุ่มฟรีเจ้นุ๊กไม่ต้องสมัครเว็บหวยไม่ต้องเติมเครดิตไม่ต้องบูชาของถ้าเจ้นุ๊กบอกให้เข้าฟรีคือฟรีค่ะนะคะไม่เก็บตังค์นะคะตอนนี้นะคะเข้าใจเห็นใจทุกคนใครที่ยังไม่มีทุนไม่มีเงินรีบกดเข้ากลุ่มฟรีได้เลยตอนนี้ นะคะลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะคะยังไม่อยากเก็บเงินทุกคนนะคะรอแบบ อ่ะถ้าใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ก็อัดใส่เสียใครอยากเสียตังก็ ก็ทักแชทนะคะทักข้อความเพจนี้แต่ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มฟรีที่ยังไม่มียังไม่มีงบไม่มีเงินก็รีบกดเข้าได้เลยเดี๋ยวแอดมินจะดึงทุกคนเข้ากลุ่มตอนนี้ค่ะอ่ะมานะคะลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะคะใครไม่อยากรอขี้เกียจรอเข้าไปได้เลยค่ะ
เจ้นุ๊กนะคะให้ทุกคนไปนะคะอ่ะอันนี้นะคะหนึ่ง อันนี้เจ้นุ๊กปล่อยไปหลายวันแล้วนะคะ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบอันนะอันนี้อันนี้คือใบแรกนะคะถ้าใครว่าห่างเยอะไม่ต้องตามนะคะเจว่าเจให้น้อยลงกว่าเดิมเยอะมากแล้วนะ โอเคค่ะแล้วก็เลขความฝันเมื่อวานค่ะโอเค ถ้าถ้าคิดว่าเจให้เลขเยอะไม่ต้องตามก็ได้นะ โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ โอเคนะ โอเคค่ะแล้วก็สายด่วนนะคะ สายด่วนสายด่วนเป็นเลขนี้ สายด่วนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะผิดถูกอย่าว่ากันนะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยๆค่ะ โอเค โอเคค่ะ